พี่คะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะอยู่สะพานพุทธค่ะพี่มาดูจุดพลุกันค่ะ แต่พี่ต้องดูมุมนี้นะนะมุมที่ถ่ายจากไอ้สะพานพุทธเลยนะ ชัดมากไม่ชัดมากเหมือนเดิมนะพี่นะนะให้ดูอ่ะคน เออเอามุมนี้แม่เอออย่างนี้ก็สวยนะคะพี่พี่เหมือนเดิมพี่นะเอียงคอ เอียงคอแล้วเนี่ย แล้วเรามาลุ้นกันค่ะพี่พี่ว่าจะเป็นไงแต่สวยเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ย ลุ้นลุ้นลุ้นกันนะพี่ Jingle bell Jingle bell อยู่อะพี่ อ่าเงียบแล้วค่ะ เป็น Jingle bell แล้ว ติดไว้แต่ไฟเขียวไฟเขียวก่อนพี่ เอออยากบอกว่าคนเยอะมากเลยค่ะ ถ้าไม่ยินเสียงนะไงขอโทษด้วยนะคะ เอาสะพานพุทธไปด้วยพี่ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ชัดยังไงเดี๋ยวมาซ่อมให้พี่มีอีกหลายวันอยู่ ไฟกระพริบรถ อ๋อมีรถจอดอยู่ค่ะ มีไฟกระพริบ พี่คอยดูตรงตรงไอ้เนี่ยเขียวๆนะสะพานพุทธนะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาจากสะพานปุ๊บ ดูให้ทันนะ
ขอประชาสัมพันธ์ขณะนี้จะเข้าสู่โชว์รอบพิเศษ การแสดงพลุดอกไม้ไฟร่วมกับเสียงดนตรีในช่วงการแสดงเพื่อแสงแห่งสยามราชของแผ่นดิน สามารถรับชมการแสดงนี้ในอีกสักครู่ค่ะ We would like to make an announcement. We are about to begin a special performance featuring a single house
เหลืออีกหนึ่ง นาที
ให้พี่เขาช่วยกันลุ้นค่ะว่าเหลืออีกกี่นาที ลุ้น
Titled Siam's Radiant Lights, Mother of the Land.
โชคดีนะฝนไม่ตกมันนะ
Please stay tuned as the show will begin shortly.
เนี่ยนะไม่เอานะเอาเอามุมนี้ดีกว่า มุมนี้ดีกว่า
ตกเหรอ
อ้าว
ใช่ อ๋อ
มาแล้วค่ะ
โอ้สวยสวยอยู่ โอเค โอ้โห เป็นรูปอยู่โอ้ แบบแบบแบบ เป็นรูปหัวใจ
พี่ค่ะถ้าไม่ยังไงเดี๋ยวมากลับมาซ่อมให้สัญญาค่ะ <laughs>
เมฆเมฆ เดี๋ยวคอยดูดิโอ้เป็นรูปเป็นรูปอยู่ เหมือนเมฆนะ ว้าว เดี๋ยวเศร้า ขึ้นต้นขึ้นก่อน Come on, come on. ว้าวขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย มันลืมหมด ปิดไม่หมดเออ
ที่นี่สงสัยมีซ่อม <laughs> ไม่พี่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมได้ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูมุมนี้มั่ง
แล้วก็ใกล้
มาแล้ว
ว้าว
โอ้ยพี่ค่ะจบแล้วค่ะ น้องท่องเที่ยวตบมือกันใหญ่เลยพี่ พี่ค่ะเขาบอกว่าประสบการณ์ใหม่ดูพลุใกล้ชิดมาก เราจะบอกว่าสเก็ตดูลอยโดนด้วยอ่ะ
แป๊บเดียวเองนะ
เออ อื
เฮ้ย
มค่ะพี่
อะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ค่ะนะบรรยากาศมาอยู่ตอนนั้นอยู่ตรงสะพานพุทธจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวนะมีชุดใหญ่ชุดใหญ่ไว้ให้พี่ชมตอนปีใหม่อีกชุดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะกลับแล้วท่องเที่ยวกลับกันแล้ว นี่ค่ะท่องเที่ยวกลับแล้วค่ะคนเยอะมากนะเหมือนเดิมเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะค่อยกลับค่ะพี่พี่ยังไงคลิปนี้นะไม่รบกวนแล้ว นี่ค่ะมาบรรยากาศดูพี่น้องท่องเที่ยวเริ่มกลับละทยอยกลับกันแล้วน้องเขาจะไปสวัสดีค่ะพี่ยินดีที่รู้จักนะคะอันนี้พี่ก็มาจากศรีราชากันนะคะ บ๊ายบายค่ะโชคดีค่ะอย่าลืมดูโดรนให้ได้นะ เสียดายอ่ะพี่เขาไม่ได้ทันได้ดูโดรนกันอ่ะ มีแต่ภาพสวยงามเหมือนเดิมค่ะคราวนี้นะได้เจอพี่คนไทยค่ะพี่เขาบอกว่าโอ๊ยพัทยาเยอะกว่านี้อีก นี่ค่ะ พี่ค่ะเดี๋ยวยังไงนะไม่รบกวนละเดี๋ยวนะขออนุญาตโทรให้อ้อกลับบ้านดีกว่าค่ะพี่เดี๋ยว เออยังไงอ่ะคนทยอยกลับนะยังไงดีเออ ไปดีกว่าพี่เดี๋ยวเขาไอ้ไอ้นี่ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดพลุไม่สวยยังไงก็ขอโทษด้วยนะที่พามาดูมุมมองแมวใหม่คือพลุอยู่บนหัวเราเลยเต็มๆเลยค่ะไงคลิปนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ